จะเป็นยังไงเมื่อฆาตกรจากอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วโทรมาหาเธอและขอให้เธอช่วยอะไรบางอย่าง
뭐 또 궁금한 거 없어? 이십 년 후에다.
สวัสดีครับผม Tubevie คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Call สายตรงต่ออดีตเป็นหนังเกาหลีที่ถูกพูดถึงมากในช่วงนี้นะครับและยังเป็นหนังที่หักมุมด้วยก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับซอยอนหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีเธอกลับมาที่บ้านเกิดในรอบหลายปีเพื่อมาเยี่ยมแม่แต่ในระหว่างที่เธอเดินทางมาที่นี่เธอก็ดันลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่รถไฟที่นั่งมาเมื่อเธอมาถึงบ้านเก่าซอยอนก็ค้นหาโทรศัพท์บ้านและเธอก็ใช้มันโทรหาโทรศัพท์ของเธอที่ทำหายและเมื่อเธอโทรไปคนที่เก็บโทรศัพท์ของเธอได้ก็พยายามบ่ายเบี่ยงที่จะคืนก่อนที่จะตัดสายหนีเธอไปทำให้ซอยอนต้องหาวิธีตามโทรศัพท์เองแต่ตอนนั้นก็มีคนโทรมาหาเธอพอซอยอนรับสายเธอก็กลับได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่าแม่จะขังฉันไว้ในบ้านแม่ฉันเป็นบ้าไปแล้วซอยอนก็งงและถามกลับว่าเธอโทรมาหาใครต้นสายก็ถามว่านี่ไม่ใช่ซอนฮีเหรอแล้วเธอคนนั้นก็วางสายไปซอยอนก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะเธอคิดว่าคงเป็นคนโทรผิดต่อมาซอยอนก็ไปเยี่ยมแม่ของเธอที่ป่วยหนักและความจริงแล้วซอยอนก็ไม่ได้ชอบแม่ตัวเองสักเท่าไหร่นะครับเพราะมันมีเหตุการณ์ในอดีตบางอย่างที่เธอฝังใจกับแม่เธอไม่ชอบแม่ถึงขนาดที่ว่าแม่ของเธอพูดถึงเรื่องที่อยากให้ฝังศพตัวเองไว้ใกล้ๆกับหลุมศพพ่อของซอยอนที่ตายไปแล้วแต่ซอยอนก็ปฏิเสธอย่างใจร้ายว่าแม่ไม่มีสิทธิ์ได้ฝังข้างพ่อด้วยซ้ำแล้วเธอก็เดินหนีออกมาพอซอยอนกลับบ้านก็มีผู้หญิงคนเดิมโทรมาที่โทรศัพท์บ้านเธออีกแล้วและผู้หญิงคนนั้นก็คิดว่าเธอเป็นคนที่ชื่อซอนฮีเหมือนเดิมซอยอนก็ปฏิเสธไปอีกทีจนสายถูกวางไปกลางดึกคืนนั้นระหว่างที่ซอยอนกำลังนอนหลับอยู่เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างภายในบ้านซอยอนก็เดินไปดูจนพบว่ารูปครอบครัวของเธอที่ติดกับผนังมันหล่นลงมาซอยอนก็เลยจะติดรูปนั้นกลับคืนแต่ตอนนั้นเธอก็พบว่าผนังด้านหลังมันบางเหมือนกับว่าด้านหลังมีอีกห้องอยู่ซอยอนจึงตัดสินใจทุบผนังทิ้งแล้วเธอก็พบว่ามันมีบันไดลงไปชั้นใต้ดินอยู่เมื่อซอยอนลงไปด้านล่างที่นั่นก็เป็นห้องโล่งๆมีเก้าอี้อยู่ตัวเดียวเธอก็เดินไปเจอกล่องเก็บของกล่องหนึ่งที่กล่องนั้นมีสมุดไดอารี่ของใครบางคนอยู่ซึ่งในไดอารี่ก็มีรูปนักร้องในสมัยก่อนและก็มีข้อความที่ถูกเขียนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วโดยข้อความเขียนประมาณว่าแม่ของผู้เขียนมักจะทำพิธีไล่ผีใส่กับเธอซอยอนก็เปิดจนไปเจอรูปเจ้าของไดอารี่เธอจึงเอารูปผู้หญิงคนนั้นไปถามลุงแถวบ้านที่เป็นเจ้าของสวนสตรอเบอรี่ถามว่าลุงรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมลุงบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อยองซุกซอยอนก็ถามว่าเธอคนนี้เป็นหมอผีหรือเปล่าลุงก็ตอบว่าไม่ใช่ แต่แม่ของยองซุกต่างหากที่เป็นซอยอนก็ถามต่อว่าบ้านของเธอเคยเป็นบ้านหมอผีใช่ไหมลุงก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่ตอบและบอกว่าลืมจากนั้นซอยอนก็เดินกลับบ้านระหว่างทางเธอก็เจอร้านสะดวกซื้อที่มีชื่อร้านว่าซอนฮีพอซอยอนกลับมาถึงบ้านผู้หญิงคนเดิมก็โทรมาหาเธอซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือยองซุกนั่นแหละครับยองซุกก็ยังคิดว่าซอยอนคือซอนฮียองซุกก็พูดด้วยท่าทีลุกลนว่าให้มาช่วยเธอหน่อยเพราะตอนนี้แม่จะเผาเธอแล้วหลังจากนั้นหนังก็ตัดไปที่ไทม์ไลน์ในอดีตที่ยองซุกได้วิ่งหนีแม่จากพิธีไล่ผีแม่ก็พยายามเอาไฟมาทรมานเธอจนเกิดการต่อสู้ที่บริเวณบันไดชั้นใต้ดินและก็ทำให้เกิดไฟไหม้ที่บันไดชั้นใต้ดินตรงนั้นกลับมาที่ไทม์ไลน์ปัจจุบันตรงบันไดทางขึ้นชั้นใต้ดินตอนนั้นก็เกิดรอยไฟไหม้ขึ้นมาทันทีต่อหน้าต่อตาซอยอนผมจะขออธิบายเรื่องกฎเวลาในภายหลังนะครับเช้าต่อมายองซุกก็โทรไปหาซอยอนซอยอนก็อธิบายว่าเธอไม่ใช่ซอนฮีจนในที่สุดยองซุกก็เชื่อซอยอนก็บอกว่าเธอคิดว่าเธอกับยองซุกอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่คนละช่วงเวลายองซุกก็ไม่เชื่อเรื่องที่เธอพูดและพยายามจะวางสายซอยอนก็บอกว่าอย่าพึ่งแล้วซอยอนก็เปิดอินเทอร์เน็ตค้นหาเหตุการณ์สำคัญในอดีตของวันนี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีที่ยองซุกอยู่ซอยอนก็บอกกับยองซุกว่าคืนนี้จะมีอุบัติเหตุเครื่องบินตกที่เกาหลีแล้วยองซุกก็วางสายไปเมื่อถึงตอนดึกยองซุกก็มานั่งกินอาหารกับแม่ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แม่เธอนะครับแต่เป็นแม่เลี้ยงโดยอาหารที่ยองซุกได้กินนั้นมันก็น่าสงสารเป็นอย่างมากเพราะเธอก็ได้กินแต่ผักตามความเชื่อของแม่เลี้ยงตอนนั้นในทีวีก็ได้รายงานข่าวว่ามีเครื่องบินตกตามแบบที่ซอยอนเคยบอกเธอไว้เป๊ะๆต่อมายองซุกก็โทรไปหาซอยอนและถามว่าซอยอนรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ยังไงแล้วซอยอนก็ได้อธิบายว่าในอนาคต ยี่สิบ ปีต่อจากที่ยองซุกอยู่มันมีเหตุการณ์อะไรหรือเทคโนโลยีอะไรที่สำคัญมาเล่าให้ยองซุกฟังทั้งสองก็คุยกันถูกคอเป็นอย่างมากยองซุกก็เหมือนกับได้เพื่อนใหม่ที่เธอไม่เคยได้มาก่อนยองซุกก็เปิดใจเล่าว่าพ่อแม่จริงๆของเธอนั้นตายไปแล้วทำให้เธอจำใจต้องอยู่กับแม่เลี้ยงซอยอนก็เปิดใจเล่าว่าพ่อของเธอนั้นตายไปแล้วในตอนที่เธอยังเป็นเด็กตอนนั้นไฟไหม้บ้านพ่อแม่ของเธอดันลืมปิดเตาแก๊สซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ซอยอนไม่ชอบแม่ของเธอและโทษแม่ของเธอมาตั้งแต่ตอนนั้นวันต่อมาในช่วงเวลาไทม์ไลน์ของยองซุกพ่อแม่ของซอยอนและซอยอนในวัย แปดเก้า ปีก็ได้มาดูบ้านใหม่ที่วางแผนว่าจะซื้อซึ่งมันก็คือบ้านแม่เลี้ยงยองซุกนั่นแหละครับตอนนั้นยองซุกก็ได้ออกมาเจอกับครอบครัวซอยอนและเธอก็ได้รู้ว่าเด็กคนนี้คือซอยอนตอนเด็กยองซุกก็เลยโทรไปหาซอยอนที่อยู่ในไทม์ไลน์ปัจจุบันยองซุกก็ได้ให้ซอยอนฟังเสียงของใครบางคนเมื่อซอยอนได้ยินเสียงนั้นเธอก็ร้องไห้ออกมาทันทีเพราะว่าเสียงนั้นคือเสียงพ่อของเธอที่กำลังพูดคุยเรื่องบ้านอยู่นั่นเองยองซุกก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เธอก็พูดขึ้นมาว่าบางที ฉันอาจจะช่วยให้พ่อเธอไม่ต้องตายก็ได้นะแล้วซอยอนก็ขอให้เธอช่วยแก้ไขเรื่องในอดีตที่เธออยากแก้ไขมากที่สุดเมื่อถึงวันที่พ่อซอยอนจะต้องตายในอดีตนั้นยองซุกก็ทำการหนีออกจากบ้านแล้วเธอก็ไปขึ้นรถบัสเดินทางไปยังบ้านเก่าที่ซอยอนเคยอยู่ซึ่งก็เป็นบ้านที่จะเกิดไฟไหม้ในอดีตนะครับตอนนั้นแม่ของซอยอนก็ออกไปข้างนอกโดยเธอได้เปิดเตาแก๊สทิ้งเอาไว้ซึ่งในบ้านก็มีพ่อซอยอนที่หลับอยู่และซอยอนในวัยเด็กที่ไม่รู้อิโนอิเน่ยองซุกก็ได้แอบเอากุญแจบ้านที่แม่ซอยอนซ่อนเอาไว้เธอได้แอบเอากุญแจนั้นไปไขเข้าบ้านแล้วเธอก็ทำการปิดเตาแก๊สซึ่งนั่นก็ทำให้เหตุการณ์ไฟไหม้บ้านซอยอนในอดีตไม่เกิดขึ้นและนั่นก็ทำให้อนาคตที่ซอยอนได้อยู่เปลี่ยนแปลงไปทันทีแผลเป็นจากรอยไฟไหม้ในตอนเด็กก็หายไปต่อหน้าต่อตาของเธอและบ้านที่เคยมืดครึมก็เปลี่ยนเป็นบ้านที่น่าอยู่ขึ้นมาทันทีซอยอนที่เคยผมสั้นตอนนี้ก็ได้ผมยาวเธอก็เดินไปรอบๆบ้านจนไปเจอกับสวนที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเธอก็ได้เจอกับแม่ที่ร่างกายแข็งแรงไม่ได้ป่วยหนักและเธอก็ได้พบพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่ซอยอนก็ร้องไห้กอดพ่อด้วยความดีใจผมต้องขออธิบายเรื่องกฎเวลาของเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องนี้มีอยู่สองไทม์ไลน์เป็นไทม์ไลน์ในอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนและไทม์ไลน์ปัจจุบันทั้งสองไทม์ไลน์เชื่อมหากันแบบทันทีอะไรที่ยองซุกทำในตอนนั้นในเวลาของเธอมันก็จะส่งผลโดยตรงและทันทีในไทม์ไลน์ที่ซอยอนอยู่ผมจะยกตัวอย่างเช่นในไทม์ไลน์อดีตของยองซุกตอนนั้นที่อยู่ๆยองซุกก็เผาบ้านตัวเองขึ้นมาและทันทีทันใดตอนนั้นซอยอนที่กำลังนั่งอยู่ในบ้านอยู่ดีๆบ้านที่น่าอยู่ตอนนั้นก็เปลี่ยนกลายเป็นสภาพเป็นบ้านร้างเป็นบ้านที่เคยถูกไฟไหม้มาเล่าในเรื่องต่อนะครับซอยอนก็โทรไปขอบคุณยองซุกเธอร้องไห้ทั้งน้ำตาที่ยองซุกมาช่วยเธอแต่การที่ยองซุกหนีออกจากบ้านนั้นก็ทำให้เธอถูกแม่เลี้ยงทำโทษอย่างหนักเช่นกันหลังจากนั้นซอยอนก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวที่เธอเคยเสียไปอย่างมีความสุขในขณะที่ซอยอนมีความสุขกับชีวิตนั้นยองซุกก็ยังใช้ชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็นเหมือนเดิมและในเวลาที่ยองซุกอยากจะโทรไปคุยเล่นกับซอยอนซอยอนก็มักจะไม่ว่างจนในตอนนี้ยองซุกก็เริ่มแสดงอาการผิดปกติออกมาเช่นเวลาที่เธอกินขนมเยลลี่รูปหมีเธอก็มักจะกัดแต่ส่วนหัวจนเหลือแต่ส่วนตัวทิ้งเอาไว้วันหนึ่งที่ยองซุกโทรมาหาซอยอนหลังจากที่ไม่ได้คุยกันนานยองซุกก็ถามว่าทำไมซอยอนไม่โทรกลับมาบ้างเธอพูดด้วยท่าทีเหมือนโกรธแล้วยองซุกก็เอาแต่หัวเราะไม่นานแม่ของยองซุกก็แย่งโทรศัพท์ไปคุยแล้วก็พูดกับซอยอนว่าห้ามโทรมาคุยกับยองซุกอีกในไทม์ไลน์ของยองซุกนั้นเธอก็โดนแม่เลี้ยงทำพิธีไล่ผีและทรมานเธออย่างหนักด้านซอยอนก็ฝันร้ายถึงยองซุกและเธอก็ไม่สบายใจซอยอนก็เลยไปค้นหาชื่อยองซุกในโซเชียลต่างๆทั้ง Facebook Instagram Twitter เพื่อสืบหาว่าเธอเป็นอย่างไรในปัจจุบันแต่ซอยอนก็ไม่เห็นยองซุกที่เธอตามหาเลยจนซอยอนใช้ที่อยู่ของบ้านหลังนี้ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตและเธอก็ต้องตะลึงเพราะมันมีข่าวในอดีตว่า แม่เลี้ยงได้ฆ่ายองซุกที่บ้านหลังนี้ตอนกลางดึกของวันนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซอยอนที่เป็นห่วงยองซุกก็เลยไปบอกยองซุกว่าแม่เลี้ยงจะฆ่าเธอกลางดึกคืนนี้ และกลางดึกคืนนั้น แม่เลี้ยงก็ย่องมาหายองซุกที่ห้องนอน แม่เลี้ยงที่เห็นยองซุกนอนคุมโปงอยู่นั้น ก็ได้กระหน่ำแทงเธอไม่ยั้ง แต่ปรากฏว่าในผ้าห่มมันคือตุ๊กตา ส่วนยองซุกก็แอบดูอยู่ด้านหลังแม่เลี้ยง ยองซุกก็โกรธมาก และถามว่าฆ่าเธอทำไม แม่เลี้ยงก็ตอบว่าดวงของยองซุกจะทำให้คนตายอีกมาก ยองซุกก็หัวเราะเหมือนคนบ้า ก่อนที่จะไปหยิบถังดับเพลิง แล้วเอามาฉีดอัดใส่แม่เลี้ยง จนแม่เลี้ยงสำลักหายใจไม่ออก แล้วยองซุกก็ฆ่าแม่เลี้ยงของเธอ หลังจากนั้นยองซุกก็โทรไปหาซอยอน และโกหกซอยอนว่าแม่เลี้ยงกับเธอแค่เข้าใจผิดกันนิดหน่อย และในตอนนี้ยองซุกก็เป็นอิสระ เธอเหมือนเกิดเป็นคนใหม่ ได้กินอาหารแบบที่เธออยากจะกิน ไม่ใช่กินแต่ผักแบบที่แม่เลี้ยงเคยให้ เธอได้ซื้อเสื้อผ้าแบบที่เธออยากใส่มานาน ด้านไทม์ไลน์ของซอยอน ลุงเจ้าของฟาร์มสตรอเบอรี่ก็ได้มาเยี่ยมบ้านซอยอน เวลาเดียวกันที่ไทม์ไลน์ของยองซุก ลุงคนเดียวกันนี้ในสมัยหนุ่มๆ ก็ได้มาส่งสตรอเบอรี่ที่บ้านยองซุก ยองซุกที่แต่งตัวแปลกๆ หลังจากซื้อเสื้อผ้ามามากมาย เธอก็ดึงตัวลุงเข้าไปในบ้าน และให้ลุงช่วยเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับตัวเธอ ตอนนั้นยองซุกก็ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ลุงที่อยู่คนเดียวก็เกิดหิวน้ำขึ้นมา ลุงก็เลยไปเปิดตู้เย็น และในนั้นลุงก็พบถุงดำมากมาย ซึ่งก็มีกลิ่นเหม็นมาก และก็ใช่ครับ ถุงดำนั้นก็คือซากศพแม่เลี้ยงยองซุกนั่นเอง ลุงก็ตกใจเสียงดัง จนยองซุกมาเห็น ยองซุกก็เลยต้องฆ่าปิดปากลุง แต่ก่อนที่ลุงจะตาย ลุงก็ได้โทรหาตำรวจ แต่โทรศัพท์เครื่องนี้มันก็โทรไปหาแต่เครื่องซอยอนที่อยู่ในอนาคต ด้านไทม์ไลน์ปัจจุบันของซอยอนที่ซอยอนอยู่ด้านล่าง เธอก็ขึ้นมารับโทรศัพท์ด้านบน ซอยอนก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ แล้วสายก็ตัดไป ซอยอนก็ได้แต่งง พอเธอลงมาด้านล่าง ลุงที่เคยอยู่ก็หายตัวไปแล้ว เธอก็ถามพ่อแม่ว่าลุงคนนี้ไปไหน พ่อแม่ก็งง และบอกว่าไม่รู้ว่าเธอถามถึงใคร ซอยอนก็เลยเดินไปดูที่ฟาร์มสตรอเบอรี่ของลุง แต่เธอก็พบว่าฟาร์มนั้นได้กลายเป็นฟาร์มร้างไปแล้ว เธอก็รีบไปสอนอตำรวจ และถามตำรวจว่ารู้จักลุงเจ้าของฟาร์มสตรอเบอรี่ไหม ตำรวจก็บอกว่าลุงตายไปนานแล้ว จากนั้นตำรวจก็ให้ดูสมุดบันทึกของตำรวจที่ทำคดีของลุง และฆาตกรในคดีนี้ก็คือยองซุกที่ตำรวจจับได้ในอดีตนั่นเอง ด้านไทม์ไลน์ของยองซุก ตำรวจก็เริ่มสืบหาการหายตัวไปของลุง โดยตำรวจไปถามยองซุกว่าเธอรู้จักลุงไหม ยองซุกก็ให้การมีพิรุธทั้งๆที่เธอบอกว่าไม่รู้จักลุง แต่ในบ้านนั้นก็มีสตรอเบอรี่ลุงอยู่ เธอก็โกหกว่าแม่ของเธอเป็นคนรับสตรอเบอรี่เอง พอตำรวจถามหาว่าแม่เธอไปไหน เธอก็บอกว่าแม่เธอไม่อยู่ แม้ตำรวจจะสงสัยเธอมาก แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดเธอ ตำรวจจึงต้องกลับไปก่อน ด้านไทม์ไลน์ของซอยอน เธอก็ไปหาซอนฮี ผู้หญิงที่ตอนแรกที่ยองซุกโทรไปหาซอยอน แล้วเธอคิดว่าเป็นซอนฮี เซอนฮีก็เล่าว่าเธอเคยเป็นเพื่อนกับยองซุก ยองซุกก็เป็นคนดี แต่แม่เลี้ยงยองซุกนั้นก็มีบุญคุณกับซอนฮีเป็นอย่างมาก จนทำให้ซอนฮีต้องเลิกยุ่งกับยองซุก เพราะแม่เลี้ยงของยองซุกขอให้ซอนฮีไม่ไปยุ่งกับเธอ พอซอยอนกลับมาบ้าน ยองซุกก็โทรมาหาเธอ ซอยอนก็ถามยองซุกด้วยความเสียใจว่าเธอฆ่าแม่เลี้ยงกับลุงใช่ไหม ยองซุกก็ปฏิเสธ ซอยอนก็เลยอ่านข่าวในอดีตให้ยองซุกฟังว่ายองซุกจะโดนจับเข้าคุกตลอดชีวิต ยองซุกก็เลยทวงบุญคุณกับซอยอน โดยเธอให้ซอยอนไปหามาว่าตำรวจเจอหลักฐานได้ยังไง ซอยอนก็ร้องไห้ทนไม่ไหว วางสายหนีเธอไป ยองซุกก็พยายามโทรหาเธออีกหลายรอบ แต่ซอยอนก็ไม่เคยรับโทรศัพท์เธออีกเลย วันต่อมาในไทม์ไลน์ของยองซุกก็มีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านเธอ ก็ปรากฏว่าเป็นพ่อของซอยอนในตอนนั้น กับซอยอนในวัยเด็กที่มายืนอยู่หน้าบ้าน พ่อซอยอนก็ถามหาแม่ยองซุกเพราะต้องการคุยเรื่องซื้อบ้านหลังนี้ ยองซุกก็เลยหลอกให้ทั้งคู่เข้ามารอในบ้านเธอก่อน ในเวลาเดียวกันที่ไทม์ไลน์ของซอยอน พ่อของซอยอนก็ได้สอนให้ซอยอนขับรถ โดยพ่อได้นั่งอยู่ข้างๆ ในขณะเดียวกันที่ไทม์ไลน์ของยองซุก เธอก็ได้แอบมาที่ด้านหลังของพ่อซอยอน แล้วเธอก็ใช้ถังดับเพลิง ฉีดอัดเข้าใส่พ่อซอยอน แล้วก็ลงมือฆ่าเขา ในไทม์ไลน์ปัจจุบันของซอยอน พ่อของซอยอนและรถของพ่อก็ค่อยๆสลายไปต่อหน้าซอยอน จนสุดท้ายก็เหลือแต่ตัวเธอเอง ซอยอนก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจ แล้วเธอก็คิดอะไรบางอย่างได้ เธอก็รีบวิ่งกลับบ้าน แต่เมื่อมาถึงบ้านคราวนี้ บ้านที่เคยน่าอยู่ก็เปลี่ยนเป็นบ้านร้างไปแล้ว ตอนนั้นยองซุกก็โทรมาหาซอยอน ยองซุกก็บอกว่าตัวซอยอนในอดีต ตอนนี้อยู่กับเธอแล้ว เธอก็ขู่ให้ซอยอนไปหามาว่าตำรวจในอดีตจับเธอได้ยังไง โดยเธอให้เวลาหนึ่งชั่วโมง ซอยอนก็รีบไปหาข่าวในอินเทอร์เน็ตทันที และเธอก็เจอข้อมูลที่ต้องการ ซอยอนก็บอกกับยองซุกว่าตำรวจจะเจอลายนิ้วมือเธอจากมีดที่เธอทิ้ง คนเก็บขยะจะเจอเป็นคนแรก และนำไปแจ้งตำรวจทีหลัง ซอยอนก็ให้ที่อยู่ของชายเก็บขยะคนนั้นไป โดยบอกให้ยองซุกรีบไปถึงก่อนห้าโมง แต่ทั้งหมดนั้นมันก็เป็นแผนของซอยอนที่หลอกให้ยองซุกไปที่นั่น เพราะที่นั่นจะเกิดแก๊สรั่วและระเบิด ซึ่งซอยอนก็หวังจะฆ่ายองซุกนั่นเอง เมื่อใกล้ถึงเวลาห้าโมง ตอนนั้นยองซุกก็อยู่ที่นั่น ยองซุกก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านนอก พอเธอเดินไปดู เธอก็พบลูกหมา เธอจึงนั่งเล่นกับมัน แล้วเธอก็เดินกลับไปที่โรงเรือน และทันใดนั้นโรงเรือนก็เกิดระเบิดขึ้น ด้านซอยอนก็คิดว่าทุกอย่างมันจบแล้ว ตอนนั้นก็มีคนโทรมาหาเธอ คราวนี้ก็เป็นเสียงของซอยอนตอนเด็กที่ร้องขอความช่วยเหลือ แล้วยองซุกก็พูดกับเธอ ยองซุกก็โมโหมากที่ซอยอนหลอกเธอ เธอก็ให้ยองซุกฟังเสียงน้ำร้อนที่ต้มแบบเดือดๆ ซอยอนก็รู้ได้ทันทีว่ายองซุกจะทำอะไรกับตัวเธอในวัยเด็ก ไม่นานแผลรอยน้ำร้อนลวกก็ปรากฏบนตัวซอยอนที่อยู่ในปัจจุบัน แล้วยองซุกก็ได้ให้ซอยอนฟังเสียงข้อความที่แม่ของซอยอนกำลังจะมาหายองซุกที่บ้านหลังนี้ เพื่อมาตามหาสามีและลูกที่หายตัวไป ยองซุกก็ขู่ซอยอนบอกให้เธอไปหาว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเจอหลักฐานจนนำมาสู่การจับตัวเธอซอยอนจึงต้องจำใจทำให้ยองซุกก็ได้บอกความจริงกับซอยอนอีกว่าจริงๆแล้วคนที่ทำให้พ่อซอยอนตายไม่ใช่เพราะมาจากที่แม่เธอลืมปิดเตาแก๊สหรอกแต่มันมาจากซอยอนในตอนเด็กต่างหากที่ซอยอนในตอนนั้นกลับไปเปิดเตาแก๊สใหม่เพราะเธอเผลอทำตามการ์ตูนที่เธอดูยองซุกก็บอกว่าซอยอนน่ะเป็นพวกที่ชอบหลอกตัวเองด้านซอยอนก็แอบเข้าไปเอาสมุดบันทึกคดีของยองซุกถึงสถานีตำรวจแล้วเธอก็ได้ที่อยู่ของชายแก่ที่เป็นคนไปเจอมีดหลักฐานเป็นคนแรกแล้วเธอก็ไปบอกยองซุกยองซุกก็เดินทางไปฆ่าชายแก่คนนั้นและทำลายหลักฐานนั้นทิ้งทำให้ตอนนี้ในไทม์ไลน์ปัจจุบันในสมุดบันทึกคดีก็ไม่มีชื่อยองซุกในคดีนี้อยู่และตำรวจก็จับคนร้ายไม่ได้และนั่นก็กลายเป็นว่าในไทม์ไลน์ปัจจุบันยองซุกก็มีชีวิตลอยนวลอยู่และบ้านร้างก็แปรเปลี่ยนสภาพซอยอนก็รีบวิ่งหนีออกมาทันทีแต่ตอนนั้นเธอก็ทำสมุดบันทึกคดีตกพอเธอเปิดอ่านสมุดบันทึกเธอก็พบว่ามีข้อความที่เขียนบันทึกในเวลานี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วในสมุดตำรวจนายหนึ่งก็ได้เขียนว่ากำลังช่วยแม่ซอยอนตามหาลูกและสามีที่บ้านหลังนี้ขณะเดียวกันในไทม์ไลน์ในอดีตแม่ซอยอนและตำรวจนายนั้นก็ขอเข้ามาตรวจเช็คในบ้านของยองซุกในบ้านแม่ก็เจอโบของลูกสาวที่ตกอยู่แต่ยองซุกก็ทำเป็นไม่สนใจอะไรด้านไทม์ไลน์ของซอยอนในปัจจุบันเธอก็แอบไปหาโทรศัพท์บ้านตามที่ต่างๆในบ้านหวังที่จะคุยกับแม่ในอดีตตอนนั้นจนซอยอนก็ไปเจอโทรศัพท์ที่ชั้นใต้ดินขณะเดียวกันด้านไทม์ไลน์ในอดีตแม่ซอยอนก็ขอยืมโทรศัพท์บ้านของยองซุกโทรหาสามีเธอยองซุกก็บอกว่ามันเสียโทรไม่ได้แต่แม่ซอยอนก็ไม่สนรีบหยิบขึ้นมาแล้วโทรไปหาสามีแต่อย่างที่รู้ไปก่อนหน้านี้โทรศัพท์เครื่องนี้มันก็โทรไปติดแต่เครื่องที่อยู่ในไทม์ไลน์ปัจจุบันซอยอนก็รับสายแม่และรีบพูดว่าให้แม่รีบออกมาจากบ้านหลังนี้โดยทันทีแล้วซอยอนก็โดนยองซุกในปัจจุบันทุบขัดขวางเอาไว้ด้านไทม์ไลน์ในอดีตแม่ซอยอนกับตำรวจก็งงกับคำพูดของซอยอนตอนนั้นยองซุกก็ได้ฆ่าตำรวจต่อหน้าแม่ซอยอนด้านไทม์ไลน์ปัจจุบันซอยอนก็ลุกสู้กับยองซุกสู้กันไปสู้กันมาซอยอนก็ได้โทรศัพท์แล้วเธอก็รีบวิ่งหนีโดยมียองซุกวิ่งตามมาซอยอนก็วิ่งเข้าห้องห้องหนึ่งและเธอก็รีบล็อกประตูไม่ให้ยองซุกเข้ามาในไทม์ไลน์อดีตแม่ของซอยอนก็วิ่งหนียองซุกเข้ามาที่ห้องนี้เหมือนกันเธอก็ล็อกประตูไม่ให้ยองซุกเข้ามาแม่ซอยอนก็รีบโทรไปหาตำรวจแต่โทรศัพท์มันก็โทรไปหาแต่ซอยอนซอยอนที่อยู่ในสภาพบาดเจ็บซอยอนก็บอกให้แม่เธอสู้เพราะถ้ายองซุกในอดีตตายยองซุกในปัจจุบันก็จะตายไปด้วยแม่ซอยอนก็ไปเอาถังดับเพลิงในห้องนั้นมาเตรียมต่อสู้กับยองซุกที่อยู่ด้านนอกแต่เธอก็ได้ยินเสียงซอยอนที่เป็นเด็กอยู่ในไทม์ไลน์นั้นร้องขอความช่วยเหลืออยู่หน้าห้องเธอจึงเปิดประตูไปหาลูกของเธอและนั่นก็เป็นแผนของยองซุกเธอก็ใช้มีดจะมาฟันแม่ซอยอนจนทั้งคู่เกิดการต่อสู้กันไปกันมาด้านไทม์ไลน์ปัจจุบันซอยอนที่ทำอะไรไม่ได้ก็กำลังจะโดนยองซุกที่ได้ทำลายประตูเปิดออกมา แล้วจะฆ่าเธอแล้ว ด้านไทม์ไลน์ในอดีตยองซุกก็เดินออกมา เหมือนว่าจัดการแม่ซอยอนได้แล้ว เธอก็กำลังจะฆ่าซอยอนในวัยเด็ก แต่แม่ซอยอนก็วิ่งมารวบเธอจากด้านหลังผลักตัวเองและยองซุกลงไปด้านล่าง ปรากฏว่ายองซุกหัวกระแทกพื้นเสียชีวิตทำให้ยองซุกคนปัจจุบันที่กำลังจะฆ่าซอยอนก็ได้หายไปด้วย และบ้านก็กลับมากลายเป็นบ้านร้าง ซอยอนก็รีบวิ่งไปดูแม่ที่โรงพยาบาล แต่เธอก็ไม่พบ เธอจึงไปดูหลุมศพพ่อของเธอ แต่ก็ไม่พบหลุมศพของแม่ เธอก็นั่งร้องไห้เพราะคิดว่าแม่คงไม่ได้ฝังใกล้ๆพ่อ เพราะก่อนหน้านั้นเธอเกลียดแม่มาก แต่ตอนนั้นแม่ซอยอนก็เดินมาหาเธอ ซอยอนที่เห็นบาดแผลต่อสู้ของแม่กับยองซุกในอดีตก็ร้องไห้ดีใจที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วหนังก็เหมือนจะจบลง แต่ก็มี end credit หนังได้ย้อนไปที่ยองซุกในไทม์ไลน์ปัจจุบัน เธอก็ได้โทรหายองซุกในไทม์ไลน์อดีต และบอกว่าตำรวจและแม่ซอยอนกำลังจะมาที่บ้านเธอ ยองซุกก็บอกกับตัวเองในอดีตว่า ถึงจะทำพลาดก็ให้เก็บโทรศัพท์ไว้เพราะจะได้เปลี่ยนเรื่องราวได้ แล้วหนังก็ตัดไปที่ยองซุกในไทม์ไลน์อดีตที่เธอได้ตกลงมา แต่ปรากฏว่าเธอนั้นไม่ได้ตาย หลังจากนั้นเธอก็ตามไปแก้แค้นฆ่าแม่ซอยอนที่อยู่ในไทม์ไลน์ในอดีตด้วยกัน จนทำให้ตอนนั้นในไทม์ไลน์ปัจจุบัน แม่ของซอยอนก็ได้หายไปต่อหน้าเธอ ยองซุกในไทม์ไลน์อดีตก็จับซอยอนในตอนเด็กมาขังไว้ทำให้ไทม์ไลน์ปัจจุบันณตอนนี้เปลี่ยนเป็นตอนที่ซอยอนถูกจับขังไว้นั่นเอง แล้วหนังก็จบลงสำหรับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดสอง คะแนนครับ ส่วนทางช่อง Tubevie ขอให้คะแนนไปที่ เจ็ดจุดห้า ครับ เป็นหนังที่ดูลุ้น น่าติดตาม แต่ก็หงุดหงิดการกระทำของนางเอกที่คิดน้อยไปในบางช่วง และตอนจบที่แอบขัดใจที่อยู่ๆหนังก็มาหักมุมทันทีทันใด ในตอนที่หนังจะจบลงสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ